สวัสดีครับผมนี้ผมเช่นเดิมครับผมเสียงกายวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราจะมาพูดถึงความรู้สึกของอนิเมะในช่วงนั้นในช่วง3ตอนแรกว่ามีดีมีแย่มีจุดที่น่าสนใจมีจุดที่ดีมีจุดที่ มีจุดเสียอะไรบ้างก็ตามเราจะมาพูดกันนะครับผมในช่วงของ3ตอนแรกนะครับผมโอเค episode นี้เราจะมาพูดถึงอนิเมะในซีซั่น Fall 2020 ประมาณเรื่องที่7ไม่เรื่องที่8นะครับจะไม่ผิด คลิปเนี่ยผมจะถ่าย ในช่วงวัน ของที่ผมได้ถ่ายคลิปวันของผมกลายเป็นพระเจ้านะผมก็คือเพราะฉะนั้นอ่ะคลิปนี้อาจจะลงถัดไปอ่ะไอเสียงพูดเนี่ยอาจจะลงวันถัดไปที่คลิปนี้ลงหรือไม่ก็ลงเบิ้ลเพราะว่า ไอคลิปก่อนที่ผมจะมาอัดอันนี้ผมยังไม่ได้ตัดอันนั้นนะครับผมเพราะว่าผมอ่ะ ถ่ายตอนนั้นอ่ะคือตอนเที่ยงคืนผมตัดไม่ไหวนะผมเพราะฉะนั้นก็คลิปนี้อาจจะได้ลงวันศุกร์ไม่ก็เสาร์นะผมวันนั้นขออภัยจริงที่ผมอาจจะตัดช้านะครับผมหรือไม่ก็เบิ้ลวันพฤหัสทีเดียวเลยวันนั้นขออภัยจริงนะครับผม โอเคอนิเมะในซีซั่น Fall 2020 เราจะพูดถึงกันนี้เป็นแนวยูริโชโจไอที่ผมบอกว่าน่าสนใจมากๆในซีซั่น Fall นะครับผมนั่นก็คือเรื่องอาดาจิทูชิมามุระครับผมหรือชื่อไทยระหว่างอาดาจิกับชิมามุระครับผมเป็นชื่อ ของ2ตัวละครหลักนะครับผมของแนวโชโจไอเรื่องนี้ครับผมก็คือเป็นชื่อเรื่องเลยอาดาจิทูชิมามุระนะครับผมอนิเมะเรื่องนี้เป็นแนวโชโจไอผลงานของค่ายเทสึกะโปรดักชั่นนะครับผมที่ทำ แฝด5กับ โดโรเฮโดโรแฝด5นี่ภาคแรกนะครับผมภาค2นี่จะรู้สึกว่า ค่ายอื่นจะได้ทำนะครับผมค่ายอื่นไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้ว่าค่ายไหนแต่ว่าน่าจะไม่ได้เทสึกะโปรดักชั่นนะครับผม โอเคเรามาพูดถึงความรู้สึกก่อนดูนะ ผมบอกเลยว่า ผมไม่ได้มองเรื่องนี้นะผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้ในซีซั่น 4 เพราะว่า ผมนั้นอะในตอนแรกอะผมไม่ได้สนใจเพราะว่าผมไม่ได้หาไม่เจอแต่ว่าผมมาสนใจจริงก็คือมันเป็นแนวโชโจไอ แล้วผมสนใจก็คือคนเขียนบทคือคนเขียนบทฮินามาซึริ ผมเลยสนใจเพราะว่า คนเขียนบทเนี่ยจะเน้นเรื่องของ ฉากซีนอารมณ์หรือฉากคำพูดอะไรต่างๆที่มันดูแบบดีๆยอดเยี่ยมอ่ะ ซึ่งอ่ะในเรื่องเนี้ยเดี๋ยวผมค่อยมาพูดกันแต่ผมจะบอกเลยว่าหลังจากที่ผมได้ดูผู้กำกับได้ดู trailer มาต่างความสนใจของผมเพิ่มขึ้นอย่างมาก เพราะว่า ถ้าคนจำได้ว่าผมเคยรีวิวยากาเตะคิมินารุใช่ไหม แล้วผมบอกเลยว่าแนวโชโจไออ่ะที่ดีแล้วผมชอบอ่ะ อยากให้มันลักษณะเดียวกันกับยากาเตะ ซึ่งเรื่องนี้หลังจากที่ผมดูจบไปอันนี้จะพูดแล้วนะ เฮ้ยมันให้ผมรำลึกถึงยากาเตะเหมือนกันวะแต่ไม่ได้ถึงมากขนาดนั้นนะเพราะว่ายากาเตะมันไม่ได้เป็นแนว slice of life อ่ะ slice of life เนี่ยจะเป็นแนว slice of life เนี่ย ไม่ได้เป็นแนวอย่างนั้นแต่ว่าแนวนี้มันจะค่อนข้างจะเป็นแนวใช้ชีวิต slice of life แล้วก็เป็นแนว love comedy โชโจไอครับผมเป็นแนว love เลยเป็นแนว love story เลยโชโจไอไม่มีความเป็น comedy ความเป็น comedy ค่อนข้างน้อยแต่ผมบอกเลยว่า เขาจะไปเน้นแนวกับ slice of life มากกว่านะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาพูดกันนะบอกอันนี้ผมพูดถึงช่วงความรู้สึกหลังดูไปแล้วแต่ผมจะบอกเลยว่าคลิปนี้สั้น <laughs> คลิปนี้สั้นจะอาจจะสั้นที่สุดแล้วนะผมเพราะว่า ผมบอกเลยว่านะ3ตอนแรกเนี่ย มันมีแค่เรื่องราวระหว่างความรักอะแค่ตัวของระหว่างอาดาจิกับชิมามูระว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้จะลงเอยเป็นไงแต่ว่าผมบอกเลยว่า มันมีพล็อตที่น่าสนใจหลายๆอย่างซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันแต่เราจะมาพูดถึงด้านอื่นๆกันก่อนอย่างเช่นด้านของ Animation sound ประกอบนะครับผม sound ประกอบ Song Original Soundtrack Animation ก่อน เทสึกะโปรดักชั่นถ้าคุณได้ดูงานของโดโรโรแต่ว่าโดโรโรอันนี้จะไปทำร่วมกับแมปป้าฉะนั้นผมจะอาจจะยังไม่นับแต่ผมจะมองงานของตัวของแฝดห้าเพราะว่าแฝดห้านั้นตัวของเทสึกะโปรดักชั่นทำเอง คนดูงานภาพของแฝดห้าน่าจะรู้ว่างานภาพเป็นยังไง เผา <laughs> งานภาพแฝดห้าเผานะผมเผาเลยแหละเผาหนักเลยแหละในบางช่วงบางตอนนี่เผาหนักเลยแต่ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในเรื่องของอาดาจิทูชิมามุระเนี่ย คืองานภาพดูพัฒนาขึ้นไปเยอะมากผมบอกเลยว่าไอ้เทศกาลโปรดักชั่นเนี่ยผลงานในสมัยก่อนของเทศกาลโปรดักชั่นคือแบ็คแจ็คนะครับผมใครเคยดูแบ็คแจ็ค ผลงานเก่าของเธอของเรื่องเนี้ยของค่ายเนี้ยแบ็คแจ็ค โอ้โห ผมแทบไม่นึกไม่ฝันนะว่าค่ายที่ทำแฝดห้ากับโดโรเฮโดโรคู่กับแมปป้าเนี่ยจะเคยทำแบ็คแจ็คไออาราจิชูชิมามุระด้วยนะครับผมแต่ผมจะไม่พูดถึงแบ็คแจ็คผมจะพูดถึงงานภาพ หลังจากที่ทำแฝดห้ามาแล้วงานภาพเรื่องนี้เป็นไง งานภาพเรื่องนี้ผมบอกแล้วว่าพัฒนาขึ้นนะผมจะไม่นับว่าโดโรโรเพราะว่าโดโรโรอ่ะ อันนี้ผมไอช่วงแรกผมพูดโดโรเฮโดโรป่าวะ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยกลับไปดูแล้วกันผมพูดว่าโดโรโรนะโดโรโร คืองานภาพของโดโรโรผมไม่นับเพราะว่าไปร่วมทำกับแมปป้าผมจะไม่นับแต่ผมจะนับของแฝดห้ามันพัฒนาไปเยอะนะ พัฒนาไปเยอะในที่นี้ก็คือแบบเรื่องของงานภาพลายเส้นอะไรต่างๆมันดูดีขึ้นเยอะ3ตอนแรกนี้ไม่มีงานเผามีแต่งานสวย งานภาพเชิงสัญลักษณ์การเล่นความรู้สึกอะไรต่างๆที่ควบคู่กับงานภาพเชิงสัญลักษณ์เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงการด้านของ story กับ character แต่ผมบอกเลยว่าสวย สวย ถ้าคุณดูยากาเตะคิมินารุเห็นงานภาพนี้สวย ผมบอกเลยว่า สวยเหมือนกัน แต่อาจจะสวยไม่เท่ายากาเตะคิมินารุคือยากาเตะคิมินารุนี่แสงสี งานแอนิเมชัน art style แม่งคือสุดยอดของแนวโชโจไออะแต่เรื่องนี้อาจจะเทียบไม่ติดกันแต่ผมบอกเลยว่าณสามตอนแรกเนี่ย เรื่องของงานภาพเชิงสัญลักษณ์หรืองานภาพที่มันแบบ งาน character design งานอะไรต่างๆงานแสงสี ผมบอกเลยว่าการเล่นแสงเล่นสีอะเล่นสีเล่น art style อะ สวย สวย แต่อันนี้ผมชอบอย่างหนึ่งนะผมชอบเรื่องของที่มันมีการตัดภาพอะ คัดภาพที่มันแบบที่มันการแบ่งเป็น 16:9 แล้วค่อยขยายขึ้นอะ 16:9 แล้วขยายขึ้นอะมันจะมีช่วงตอนแรกๆมั้งที่มันขยายขึ้นนะลงอะขยายแบบลงอะคือแบบให้มันกลายเป็น 16:9 ที่ผมชอบเอามาทำของไอ้ recommend กับไอ้ left share นะผมชอบมาทำงานภาพแบบ 16:9 นิดหน่อยอะ อาจจะเกิน 16:9 เลยผมว่าพยายามใกล้เคียงไป 16:9 ที่สุดนะครับผมแล้วก็ขยายสเกลให้มันขยายยาวขึ้นอะ ผมบอกเลยว่า ไอสาเหตุที่ทำภาพไปขนาดเป็น 16:9 ประมาณเนี้ยคือให้ภาพมันในสัดส่วนและดำๆอยู่ข้างๆอ่ะ คือมันจะทำให้สามารถเน้น ศักยภาพของงานแอนิเมชันหรืองานฉากนั้นให้มันดูสวยงามและมันกลายเป็นจุดโฟกัสได้อันนี้คือบอกถึงจุดที่มันแบบว่า ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมถึงทำให้ภาพมันดูเป็นภาพในลักษณะเชิงกลางและภาพดำข้างล่างข้างบนเพราะว่ามันทำให้ภาพมันเน้นและมันสวยขึ้น แต่ว่าพอเวลาที่มันขยายภาพมากขึ้นอะ มันทำให้จุดโฟกัสเราอะมันดูกว้างขึ้นเพราะฉะนั้นอะไอ้จุดโฟกัสที่มันมาดูแคบลงอะมันทำให้เราจับตาดูว่าฉากนั้นและลักษณะนั้นมันดูสวยงามมันดูเป็นเน้นเชิงสัญลักษณ์หรือมันดูในเรื่องเป็นไงแต่พอขยายเพิ่มอะขยายขึ้นอะเข้าไปจุดวงกว้างมันอะมันจะเพิ่มขึ้นและมันจะทำให้อนิเมะเรื่องนั้นดูฉากดูอะไรที่มันแบบดูดีขึ้นแต่อาจจะไม่เท่ากับภาพบิดอะไรแต่ในเรื่องนี้อะอาดาจิ ซูชิมามุระงานภาพมันก็ยังสวยอยู่ดีงานภาพสวยมากงานภาพชอบผมชอบงานภาพตรงนี้มาก art style งานแอนิเมชันอาจจะดูธรรมดาก็ตามแต่เรื่องของ art style เรื่องแสงสีอะ ยอม ผมยอมสวยโดยเฉพาะอะผมไม่รู้เหมือนกันว่าค่ายนี้เน้นเรื่องของขา <laughs> ขาเล่นเรื่องของขาของผู้หญิงแบบอะไรขนาดนั้นนะแต่ ขานางขาวชิบเป่งเลยอย่างขาวเลยครับผมขาวมาก อย่างขาวเลยเน้นคือไปเน้นแสงไปเน้นสีที่แม่งตรงขาที่มันแบบเน้นมากแต่ผมยังชมอย่างหนึ่งคือการ character design อะ ผมมองเรื่องถึงการแสดงสีหน้า แสดงสีหน้าได้สวยมากน่ารักมีเสน่ห์อะไรก็ตาม character design ตัวละครหญิงอะทั้งอานาจิกับชิมามุระผมชอบทั้งสองตัวละครเลย ตัวละครอื่นผมก็ชอบ แต่ที่ต้องชมอย่างหนึ่งเลยอะคือเรื่องของการแสดงสีหน้าหรือเรื่องของ character design มันดูแบบมีสง่าอย่างนั้นขาวก็อย่างขาวเลยและอย่างหนึ่งคือ งานแอนิเมชันเรื่องการขยับสเกลเล็กๆอ่ะอย่างเช่นผม ผมทำดีนะผมชอบสเกลเรื่องผมอะการแอนิเมชันเรื่องผมอะทำดี สวยด้วยและก็สวย <laughs> ทำไมไม่รู้อะแนวโชโจไอต้องเน้นตัวละครให้สวยทุกตัวละครแล้วแต่ผมว่าดีจริงผมชอบนะครับผมชอบ โอเคเรื่อง sound ประกอบเรื่องงานภาคอันนี้ไม่ต้องพูดถึงว่างานภาพมันดีอยู่แล้ว เพลงเปิดเพลงปิด ผมชอบเพลงเปิดเพลงปิดอาจจะไม่ดีเทียบเท่ากับแนวโชโจไออย่างยากาเตะยากาเตะเพลงเปิดก็เพราะเพลงปิดก็สดใสร่าเริง ส่วนเรื่องเนี้ยไอ อาดาจิทูชิมามุระเนี่ย มันก็เพลงเพราะในลักษณะเชิงที่มันดูสนุกสนานแหละ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะชื่นชมคืองานภาพเชิงสัญลักษณ์ของเพลงเปิด งานเพลงเปิดเชิงสัญลักษณ์สวยผมชอบงานเพลงเปิดสวยแต่ถ้าเทียบยากาเตะอันนี้ผมจะเอามาเทียบบ่อยเพราะว่า มันเป็นแนวโชโจไอที่มันมีลักษณะคล้ายกัน นะครับผม แต่ผมบอกเลยว่ายากาเตะสวยเรื่องนี้ก็สวยเหมือนกันแต่ถ้าเทียบกันยากาเตะสวยกว่าแต่ผมจะถามว่าชอบเรื่องนี้ไหม นั่น sound ประกอบมันเหมือน sound ประกอบแนวแบบ slice of life ทั่วๆไปอะแต่ว่าผมชอบงานที่มันอยู่ที่ว่า มันเพลงมันเพราะและมันก็งานแอนิเมชันงานของภาพอะของ OP ก็ดีเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นนะไอเรื่องแบบว่าอนิเมะเนี่ยเพลงในอนิเมะใน Slice for น่ะ ผมยกให้เป็นหนึ่งใน top 10หนึ่งใน top 10อะแต่ว่าอาดาจิผมอาจจะอยู่อันดับที่ประมาณ5เพราะว่าผมชอบเพลงมันจริงๆผมชอบผมโดนใจเพลงของอาดาจิมากผมไม่รู้ทำไมอาดาจิชิมามูระต้องพูดให้ครบถ้าพูดต่ออาดาจิตัวเดียวอาจจะจำไม่ได้นะครับผมส่วนตัวของ sound ประกอบอะไรต่าง อันนี้ผมยังไม่โฟกัสกับมันเพราะว่าผมยังฟัง sound ประกอบเลยไม่ครบแต่ว่าถ้าที่เห็นนะ3ตอนแรกเนี่ย ที่ฟังมา sound ประกอบค่อนข้างที่จะมาตรฐานของแนวโชโจไอที่ผมเห็นนะ sound ประกอบแนว love comedy อะแนว love เลยอะแนว love story อะ แนวโรแมนติกอะผมพูดผิดแนวโรแมนติกนะครับผมแนวโรแมนติกอะ sound ประกอบแนวโรแมนติกเลยอย่างนั้นแหละโอเคเราพูดถึงด้านเนื้อเรื่อง ด้านของเนื้อเรื่องจริงๆแล้วนะ3ตอนแรกยังไม่มีอะไรมากคือมันเป็นเราจะมาดูการใช้ชีวิตหรือการความสัมพันธ์ระหว่างตัวของอาราจิกับชิมามุระว่าสองคนนี้จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งหรือมีอะไรความเป็นมาอะไรต่างๆมีปมของตัวละครสอนตัวละครว่าปมของตัวอาราจิเป็นไงปมต่อของชิมามุระเป็นไงมีจุดน่าสนใจอะไรเลยเราจะมาบอกกันแต่ผมบอกแล้วว่า หน้าตอนเนี้ยหน้า3ตอนเนี้ยยังไม่มีเนื้อเรื่องอะไรที่มันน่าแบบว่ามีอะไรที่มันมากขนาดนั้นแต่เนื้อเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวละครเนี่ยมันคือความทั่วๆไปของแนวโรแมนติกแต่ความเป็นโชโจไอด้วยขอไปนะผมเป็นแนวโชโจไอด้วยแต่ผมบอกเลยว่าหน้าสองตอนเนี้ย เราก็สามารถดูเรื่องที่มันดูสามารถดูดีได้และดูสนุกได้ แต่ว่ามันมีปมอะไรอื่นอย่างเช่นปมของอันนี้เชิง spoil แล้วปมของมนุษย์ต่างดาวซึ่งผมไม่รู้ว่ามนุษย์ต่างดาวในอนาคตอ่ะจะมีความเกี่ยวข้องหรือมีความสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์ของสองตัวละครนี้ได้มากแค่ไหนแต่ผมบอกเลยว่า เรื่องของปมหรือเรื่องของ ในเรื่องของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ย side story เนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะทำดีได้มากขนาดไหนแต่และ3ตอนแรกเนี่ยมันทำให้จุดน่าสนใจของตัวของอาดาจิทุชิมาบุระไม่ได้มีแค่อย่างเดียว มันมีอย่างหนึ่งก็คือตัวของเพื่อนพระเอกเพื่อนของตัวของชิมามุระ ก็คือตัวของ ฮิโนะกับนากากุจิผมจำชื่อของไอ ตัวของสาวไว้ไม่ได้ขออภัยแต่ผมบอกเลยว่ามันมีความสัมพันธ์อีก2ตัวละครนั่นคือตัวของเพื่อนของชิมามุระ ที่มีความสัมพันธ์ เป็นเหมือนกับตัวของอาราจิชิมามุระแต่ว่าตัวของ เพื่อนของชิมามุระอีก2คนอ่ะมันจะเป็นความสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งแต่เด็กแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีเรื่องของความรักรักใคร่ อย่างนั้นเปล่าแต่ผมบอกเลยว่ามันมีพล็อตที่น่าสนใจเหมือนกันของตัวของเพื่อน แต่ว่าพล็อตใหญ่ที่สุดก็คือตัวของอาราจิและตัวของชิมามุระและก็พล็อตของมนุษย์ต่างดาวซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพล็อตของมนุษย์ต่างดาวจะมีความเกี่ยวข้องอะไร กับในอนาคตแต่ผมบอกเลยว่าถ้ามาอย่างนี้แล้ว ให้มันสุดนะ เพราะว่าถ้าตัวมนุษย์ดาวเนี่ยผมมีสันนิษฐานว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ของตัวสองตัวละครมีความลึกซึ้ง และมันจะสวยงาม ผมมองว่ามันสวยงามเพราะว่าณตอนที่2มันจะมีภาพเปรียบไปไว้แล้วที่มันแบบว่าไอตัวของ อาราจิคิดอะ ฉากนั้นยังสวยนะฉากนั้นเล่นฉากเชิงสัญลักษณ์สวยมากงานศิลปะมันคืองานศิลปะอย่างหนึ่งอะสวย คุณไปดูได้งานตอนที่2อะไอช่วงแรกอะช่วงที่ผมบอกว่าภาพมีดอะอย่างสวยผมชอบแล้วก็อีกประมาณหลายๆฉากหรืองานเน้นในตอนแรกอะในตอนแรกฉากเชิงสัญลักษณ์อะไรต่างดูดีมากผมชอบตอนแรก พอมองตอนแรกผมประทับใจเรื่องนี้ แต่ผมไม่รู้อีกกันใน9ตอนที่เหลือตอนนี้อนิเมะเรื่องนี้มี2ตอน13 12ตอนนะอีก9ตอนที่เหลือเนี่ย จะทำยังไงให้น่าสนใจแต่ผมบอกเลยว่าณตอนแรกที่ผมดูอะ ทำให้ผมอยากจะดูเรื่องนี้มันต่อไปเรื่อยอยากให้มันปล่อยมาทีเดียวผมอยากรู้เนื้อเรื่อง ของความสัมพันธ์ระหว่างอาราจิกับชิมามุระจะเป็นไงต่อ ผมอยากรู้มันเพราะว่าผมดูตอนแรกผมก็หลงใหลกับงานนี้แล้ว นะครับผม ถึงแม้อาจจะยังไม่มีเนื้อเรื่องที่มันแบบ ดูสำคัญหรือดูแบบพีคๆอะไรมากแต่เรามาดูความสัมพันธ์ของตัวของอิราจิกับชิมามุระ ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นแนวโชโจไอทั่วไปที่เราสามารถดูได้แต่ผมบอกเลยว่าเรื่องของความสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าดูน่าติดตามอ่ะดูน่าติดตามเพราะว่าแนวโชโจไอทั่วไปอ่ะมันจะไปเน้นในทางโรแมนติกที่เราสามารถรู้ได้ว่า เราอยากรู้ว่าความสัมพันธ์ของสองตัวละครเนี่ยจะมีลักษณะยังไงมี ความเป็นมาไงจบเป็นยังไง แล้วก็เนื้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยที่มันมีความเกี่ยวข้องอะไรต่างจะจบแล้วส่งผลเป็นยังไง ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันอีกในอนาคตแต่ผมบอกเลยว่าณ3ตอนแรกนี้ ผมชอบมันมาก และผมจะบอกเลยว่า ถ้ามันไปในเชิงที่มันดีขึ้นกว่านี้ผมอาจจะรักเรื่องนี้เลยก็ได้นะครับผมแต่ถามว่ามันมีจุดเสียไหมมีณ3ตอนแรกมันมี มันมีอยู่ที่ว่าพล็อตมันจะค่อนข้างจะเป็นแนวเดิมหน่อยก็คือแบบ มีตัวละครระหว่างอาดาจิหรือตัวละครชิมามุระมี2ตัวละครที่เราจะมาดูความสัมพันธ์กันว่าความสัมพันธ์นี้จะจบเป็นยังไงจบไปยังไง ซึ่งค่อนข้างจะเป็นพล็อตเดิมๆแต่ มันก็เป็นข้อเสียที่เพียงเล็กน้อย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยว่า เรื่องนี้มีจุดเสียน้อยจริงๆนะ3ตอนแรกและผมบอกแล้วว่าจุดที่ดีที่สุดก็คือการเล่นเนื้อเรื่องหรืองานภาพเชิงสัญลักษณ์ที่มันดูสวยงามมากๆนะครับผม ก็เหมาะสมกันในโชโจไอที่มันต้องเน้นภาพอะไรสวยงามนี้ ที่ผมพูดว่าเป็นแนวโชโจไอที่มันเหมาะสมอะเพราะว่าผมดูยากาเตะมาแล้วผมเลยรู้สึกว่าแนวโชโจไออะในอนาคตอะมันควรจะเป็นเหมือนยากาเตะเว้ยคืองานภาพสวยงานภาพดูเสน่ห์เนื้อเรื่องอะไรตามควรเป็นอย่างนั้น ไม่งั้นผมอาจจะไม่รักแนวอย่างนี้แต่ผมอะรักเพราะว่ามันมียากาเตะ ยากาเตะเป็นอนิเมะที่แบบอย่างนั้นอยู่แล้วแนวโชโจไอที่มันอย่างนั้นอยู่แล้วมันมีแนวโชโจไอเรื่องอื่นที่มันดี ในสมัยก่อนอะ แต่ในสมัยเนี้ยในช่วง10 ปีที่ผ่านมามันยังไม่มีแนวโชโจไอที่มันแบบดูน่าสนใจอะไรเยอะด้วยแต่ผมบอกเลยว่า อาดาจิชูชิมาโมระนะเรื่องนี้นะ3ตอนแรกเนี่ยดีจริงๆนะผมโอเคเรามาสรุปคะแนนของอาดาจิชูชิมาโมระนะแต่ผมลืมพูดอะไรอย่างหนึ่งอนิเมะเรื่องนี้ยังไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยแต่ถ้าใครดูซับอังกฤษได้ผมขอแนะนำ Funimation มุดเอานะครับผมมุดเอานะ ผมไม่จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ผมยืม ID เพื่อนมาเพราะว่าเพื่อนก็ดูอนิเมะในซับอังกฤษเหมือนกันเพื่ออนิเมะที่ไม่มีลิขสิทธิ์อ่ะเพื่อนก็ไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยอ่ะ เพื่อนก็สามารถดูอนิเมะซับไทยซับอังกฤษได้ที่ Crunchyroll Funimation อันนี้ผมยืมของเพื่อนมาแต่ผมก็ช่วยเพื่อนจ่ายเหมือนกันเพราะว่าค่าใช้จ่ายของ Crunchyroll Funimation ก็ไม่ได้ถูกนะประมาณ100 up ทุกอันนะฉะนั้นนะผมก็ช่วยจ่ายตลอดแล้วก็ผมก็มีของผมอย่างเช่นแบบ Netflix Fisher แล้วก็อะไรอื่นที่มันมีรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นอ่ะผมรายจ่ายเยอะนะครับผมว่าฉะนั้นก็ สนับสนุนไม่ถูกลิขสิทธิ์ด้วยถ้ามันมาในไทยแล้ว หรือไม่ก็ไปอ่านนิยายเรื่องนี้นิยายเรื่องนี้มีถูกลิขสิทธิ์แล้วใน Phoenix Next นะครับผม Phoenix Next เลยไปหาซื้อได้ ระหว่างอาราจิชูชิมามุระนะผมไปหาซื้อได้โอเคสรุปคะแนนของอาราจิชูชิมามุระหรือชื่อไทย ระหว่างอาราจิกับชิมามุระผม อาราจิชูชิมามุระเป็นเรื่องแนวโรแมนติกโชโจไอ slice of life เรื่อยเปื่อยอะไรต่างที่เป็น จุดเด่นที่ลักษณะที่สำคัญที่สุดคือแนวโชโจไอที่มี เราจะมาดูถึงความสัมพันธ์ของสองตัวละครระหว่างอาราจิกับชิมามุระว่าจะมีเนื้อเรื่องหรือจะมีความเป็นมาหรือจะมีความรักๆที่มันดูจบเป็นยังไงหรือมีบทสรุปเป็นไงแต่ผมบอกเลยว่าหน้าสามตอนแรกนี้มีความน่าสนใจอะไรต่างๆมากมายมีเนื้อเรื่องเสริมมีเนื้อเรื่องหรืออะไรต่างๆมากมายที่น่าสนใจมากมายแต่ผมไม่รู้ว่าใน9ตอนที่เหลือจะเป็นไงแต่ผมบอกแล้วว่าเนื้อเรื่องนั้นตอน3ตอนนี้มีความน่าสนใจมาก และสิ่งที่ผมอยากจะชมมากๆคืองานภาพเชิงสัญลักษณ์ที่มันดูสวยมาก มันดูมีเอกลักษณ์มันดูแบบสง่างามมันดูแบบ อะไรต่างๆผมไม่อยากชมเยอะเดี๋ยวหาว่าคนอวยแต่ผมบอกเลยว่า หน้า3ตอนแรกนี้ มันทำให้ผมหลงรักตัวของอาราจิทูชิมามุระแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอีกตอนที่เหลือทำให้ผมหลงรักตัวของอาราจิทูชิมามุระได้ไหมแต่ผมบอกว่าหน้าสามตอนนี้ก็ทำให้ผมหลงรักได้แล้วถามว่ามีจุดเสียไหมมีที่ผมพูดไปคือมันเป็นแนวเดิมๆที่สามารถดูได้คนในส่วนไอคุณไปดูยากาเตะก็ได้คุณไปดูเรื่องอื่นก็ได้ที่เป็นแนวโชโจไดอย่างเงี้ย นะครับผม แล้วก็ความเลื่อยเปื่อยที่ผมบอกเลยว่าถ้าใครไม่ชอบแนวแบบนี้คุณอาจจะเบื่อได้นะครับผม โอเค คะแนนของอาราจิทูชิมามุระนะสามตอนแรกนี้ ผมให้อยู่ที่ 7.5 นะครับผมเป็นคะแนนที่หน้าสามตอนแรกนี้มากที่สุดของ Studio 4ในซีซั่น4 2024นะตอนนี้ครับขอไป Studio 4มาจากไหนวะ <laughs> นะ 7.5 นะครับผมถามว่าหายไปคะแนนกับอีก 2.5 คะแนน ถ้าที่ผมพูดไปนั่นแหละถ้าใครไม่ชอบแนวแบบนี้คุณอาจจะเบื่อคุณอาจจะไอ้นี่ก็ได้ใครไม่ชอบอะไรแบบนี้คุณอาจจะเบื่อได้คนไม่ชอบแนวหญิงอะไรต่างคุณอาจจะเบื่อได้ผมบอกลงแล้วก็พอเดิมๆที่คุณสามารถเห็นได้ของแนวโรแมนติก เพราะฉะนั้นใครไม่ชอบแนวแบบนี้ผมก็แนะนำผมก็ไม่แนะนำจริงๆนะแต่สิ่งหนึ่งที่อาราจิชูชิมามุระได้นำเสนอมาคืองานภาพเชิงสัญลักษณ์ที่ดูสวยและดูสง่างามในเรื่องที่น่าติดตาม และมีความแบบว่าทำให้เราสามารถติดตามต่อได้ว่า จะไปในเชิงยังไงต่ออีก9ตอนที่เหลือเพราะว่ามันมีปมของมนุษย์ต่างดาวที่ผมไม่รู้กันอาจจะมีผลในอนาคตแต่ผมบอกเลยว่า หน้าสับตอนแรกของอาราจิทูชิมามุระมันสามารถทำให้ผมหลงรัก กับมันได้และอยากจะติดตามต่อปล่อยมันเร็วได้ไหมปล่อยมันให้จบเลยได้ไหมผมอยากดูมันใจจะขาดแล้วครับผมโอเค 7.5 ตัว 10นะตอนนี้เหมาะสมมากครับผมกับยาคติ กับอาราจิทูชิมามุระครับผม โอเคก็จบไปแล้วผมสำหรับรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างกับความรู้สึกหลังดูของอนิเมะเรื่องนี้ครับผม ขอฝากรายการนี้ไว้ใน เนื้อมือของทุกคนนะผมว่าคุณจะมีความชอบคือไอรายการนี้คุณจะมีอะไรต่างๆมากมายก็สามารถติก็ได้นะผมคอมเมนต์มาได้อยากให้ผมติอะไรอยากให้ผมแบบปรับปรุงอะไรก็สามารถพูดมาได้ครับผม ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูนะผมก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยอย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วกดติดตามนะครับผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตแล้วก็ขอฝากรายการอื่นในช่องผมที่เดือนหน้าอาจจะกลับมาอะไรหลายๆรายการแล้วผมเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณจริงๆครับผมโอเคครับ สวัสดีขอตัวไปก่อนครับพบกันใหม่กับ episode หน้าของ3ตอนแรกเป็นกันบ้างครับผมสวัสดีครับ